ความจนช่วยไว้ แสงแดดแผดเผาผิวจนแสบร้อน แต่ก็ไม่ร้อนเท่าใจที่กำลังคิดวนเวียนไปมา เสียงเครื่องยนต์รถไถ ครางดังก้องไปทั่วท้องทุ่งนา กลิ่นดิน กลิ่นหญ้าปะปนกันไปหมด ฉันมาช่วยเพื่อนเก็บเกี่ยวข้าวโพดตั้งแต่เช้าตรู่ แม้จะเหนื่อยเมื่อยล้า แต่ก็รู้สึกผ่อนคลายกว่าตอนอยู่บ้านมาก ระหว่างพักเบรก เพื่อนเล่าเรื่องราวชีวิตให้ฟังถึงโครงการลงทุนที่กำลังสนใจ มันบอกว่า ลงทุนไปนิดหน่อย แต่ได้กำไรกลับมาเป็นกอบเป็นกำ ฉันฟังด้วยความสนใจ แต่ในใจก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ เพราะเคยได้ยินข่าวเรื่องการหลอกลวงทางการเงินมาบ้างแล้ว แกไม่ลองลงทุนดูบ้างเหรอ กำไรเยอะนะ เพื่อนชวนอีกครั้ง ฉันไม่มีเงินพอจะลงทุนหรอก ฉันตอบไปอย่างตรงไปตรงมา เพื่อนหัวเราะ ไม่เป็นไรๆ เดี๋ยวค่อยๆเก็บเงินก็ได้ ฉันพยักหน้ารับ แต่ในใจก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะมีเงินไปลงทุน เพราะรายได้ส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว หลังจากเลิกงาน ฉันนั่งคิดทบทวนเรื่องที่เพื่อนเล่าให้ฟังอยู่หลายรอบ ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ไม่มีเงินพอจะลงทุน เพราะถ้าหากฉันหลงเชื่อไปแล้วล่ะก็อาจจะต้องสูญเสียเงินเก็บทั้งหมดไปอย่างแน่นอน ความจนช่วยชีวิตฉันไว้จริงๆ ฉันพูดกับตัวเองเบาๆ เรื่องราวในวันนั้นทำให้ฉันได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการลงทุน นั่นคือ ก่อนตัดสินใจลงทุนในอะไรก็ตาม ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบ และปรึกษาผู้มีความรู้ก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ตั้งแต่นั้นมา ฉันจึงตัดสินใจที่จะเก็บเงินเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และไม่ยุ่งเกี่ยวกับการลงทุนที่เสี่ยงต่อการสูญเสียอีกต่อไป ฉันเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่ปริมาณของเงินที่มี แต่ขึ้นอยู่กับความพอใจในสิ่งที่เรามี และความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ที่มาหนุ่มกบ เค โอ โอเค ห้า ข้อคิดจากเรื่อง ความจนช่วยไว้ จากเรื่องราวที่เล่ามา สามารถสรุปข้อคิดสำคัญได้ ห้า ประการ ดังนี้ หนึ่ง ความพอเพียงคือความสุข การมีเงินไม่มากมายนัก อาจเป็นสิ่งที่ดีในบางครั้ง เพราะจะช่วยให้เรามีความพอเพียงในชีวิต ไม่โลภมาก และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะสูญเสีย สอง ศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนในอะไรสักอย่าง ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบ เพื่อป้องกันการถูกหลอกลวง สาม ปรึกษาผู้รู้ การปรึกษาผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้น สี่ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เงิน ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของเงินที่เรามี แต่ขึ้นอยู่กับความพอใจในสิ่งที่เรามี และความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ห้า ความจนอาจเป็นโอกาส ในบางครั้ง ความจนอาจเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ข้อคิดเพิ่มเติม ความโลภนำไปสู่ความหายนะ การอยากได้มากกว่าที่เรามี อาจนำไปสู่ความหายนะได้ ความพอใจในปัจจุบัน การมีความสุขกับสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน จะช่วยให้เรามีชีวิตที่สงบสุขมากขึ้น สรุป เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า การมีชีวิตที่เรียบง่าย พอเพียง และไม่โลภมากนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต การรู้จักพอใจในสิ่งที่เรามีและไม่ยึดติดกับวัตถุ จะช่วยให้เรามีความสุขได้อย่างแท้จริง